สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ใครคือ บูบาคา คามารา และก็บอเรนบอนโดสองแข้งเป้าหมายของแมนยูจากลีกเอิงฝรั่งเศส หลังจากที่โรเตชันทีมนะครับทำได้แค่เสมอกับยังบอยในบ้านตัวเอง มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังขาดความแข็งแกร่งในแดนกลางอยู่มากโข ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเท่าใด ที่จะได้เห็นพวกเขานะครับมีการส่งแมวมองนะครับเพื่อไปดูนักเตะ แล้วก็ดูฟอร์มการเล่นของนักเตะคนใดที่เป็นเป้าหมายอันใกล้นี้ รายแรกก็คือกองกลางและเซนเตอร์แบ็กของโอลิมปิกมาร์กเชยครับ นั่นก็คือบูบาคา คามาราครับ แล้วก็ดาวรุ่งน้องซี่จากลีกรองอย่างวอร์เรนบอนโคครับ อย่างไรก็ดีครับการเซ็นสัญญาคงจะไม่เกิดขึ้นในเร็วนี้ เพราะทั้งสองคนกำลังได้กล่าวถึงสัญญาพวกเขากำลังจะหมดลงไปในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้ บูบาคาคามาราครับถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในกองหลังอันดับต้นๆของลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็มีจำนวนการเข้าสกัดสูงสุดอันดับที่ แปด ของลีก แล้วก็เป็นอันดับ สิบสำหรับจำนวนครั้งของการจ่ายบอลในพื้นที่อันตรายของคู่แข่ง คามารานั้นลงเล่นกับทีมชุดใหญ่กับมาร์คเชยมาแล้วนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เกม แล้วก็มีอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ติดทีมชาติฝรั่งเศส ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด และก็ยังมีสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลระดับนานาชาติให้กับเซเนกัล หากเขายังคงถูกเมินจาก เดซอมต่อไปนะครับมีรายงานว่าเขาอาจจะปฏิเสธได้โอกาสในการย้ายไปค้าแข่งกับวูฟและก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเพื่อหวังที่อยากจะย้ายฟรีไปยังทีมที่ใหญ่กว่า แล้วก็ได้แข้งต่อต้นสังกัด แล้วว่าไม่ต่อสัญญาอย่างแน่นอนแล้วนะครับวอร์เรนบอนโดครับนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับยังมีเปแอสเช เอซีมิลาน และก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังให้ความสนใจ แล้วก็จับตาดูสถานการณ์ของกองกลางวัย สิบแปด ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด บอนโดลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในชุด ยู สิบเก้า และก็มีสิทธิ์ในการเล่นให้กับคองโกด้วย เขาลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด เกมในลีกดอฤดูกาลนี้ แล้วก็ทำได้หนึ่งประตูสำหรับทีมท้ายตารางต้นสังกัดของเขา มีความเป็นไปได้สูงมากที่ราล์ฟ รังนิกอาจจะเลือกเซ็นสัญญากับหนึ่งในสองคนนี้ มากกว่าจะทุ่มเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อดิแคลนไรซ์หากพิจารณาจากประวัติของเขาในช่วงเวลาที่เขาทำงานกับไลป์ซิกกุนซือชาวเยอรมันรายนี้นะครับมักจะส่งแมวมองนั้นไปดูฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส แล้วก็นำแข้งเยาวชนเหล่านั้นมาปลุกปั้นจนกลายเป็นสตาร์ดังระดับโลกได้อย่างมากมาย ตั้งแต่ ดาโย อุปาเมกาโน อิบราฮิโมวิช โกนาเต้ คริสตอฟ เอ็นคุนคูครับ และอีกมากมายเป็นต้น ข่าวต่อมาไฮดาร่าอ่อยเต็มที่ครับยอมรับปลื้มรังนิกเชียร์แมนยูตั้งแต่เด็กอามาดูไฮดาราครับแข้งเป้าหมายของแมนยูนั้นเปิดใจเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการย้ายทีม และก็โอกาสที่ทำงานร่วมกันกับราล์ฟ รังนิกอีกครั้งหนึ่ง อดีตประธานและก็ ซี อี โอ ของไลซิกครับสังกัดของกองกลางชาวมาลีและก็โอลิเวอร์ยอมรับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับทั้งรังนิกแล้วก็แข้งวัยสามปีรายนี้นั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับบิลมันยิ่งเป็นการโหมไฟเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านปอนด์ในตลาดหน้าหนาวเพื่อเสริมความแข็งแกร่งแดนกลางทีมทุกคนมีทีมโปรตั้งแต่ยังเด็กผมเป็นคนเชียร์ยูไนเต็ดผมเป็นแฟนคลับตัวยงของคริสเตียโนโรนัลโดผมชอบพอลสโค ปาทริกเอฟรา เอสวินฟาเนซาและก็เอนิสันครับ ไฮดาราครับกล่าวว่าถ้าคุณต้องการถามผมเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือครับ เอาเป็นว่าผมก็อยู่ไลซิกนะและยังมีความสุขดีที่นี่รับรังนิกมีบทบาทสำคัญต่ออาชีพของผมผมไม่ลืมว่าเมื่อไลซิกต้องการเซ็นสัญญากับผมเอ็นไขว้เข่าของผมฉีกแล้วก็หายดีกลับมาหมาดๆรับนั้นบอกว่าผมควรจะย้ายมาอยู่ดีผมรู้สึกขอบคุณเขามากๆเพราะเขาต้องการผมจริงๆและให้ความไว้วางใจผมมากๆ ข่าวต่อมาครับชัวเรสเปิดใจหลังแอตเลติโกมาดริดจับติ้วชนแมนยูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลุยส์ ชัวเรสกองกลางรุกไวของตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับทีมดังในลีกสเปนเปิดใจถึงคู่แข่งอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่เชื่อว่าต้นสังกัดของเขาน่าจะผ่านไปได้นะครับในการพบกันในรอบ สิบหก ทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลุยส์ ชัวเรสเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมหนึ่งที่ดีที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ผลการจับฉลากครั้งที่สองนะครับแน่นอนว่าหากคุณต้องการคว้าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้คุณจะต้องเล่นดีที่สุดยูไนเต็ดเป็นหนึ่งทีมที่ดีที่สุดแต่เราต้องเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้กับผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับยูไนเต็ดจะพบแอตเลติโกมาดริดนะครับในเกมเลกแรกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในเมืองหลวงของสเปนซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับ ข่าวต่อมาเผยแข้งแมนยูติดโควิดสี่รายนัดเฉือนนอริชชั่งใจขอเลื่อนเกมไบรตันนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจำนวนสี่รายที่มีชื่อในอยู่ในทีมนัดชนะนอริชซิตี้ หนึ่งศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วถูกตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลาต่อมาครับตามการรายงานของเดอะซันสื่อเมืองผู้ดีเดิมทีแมนยูนั้นมีคิวต้องไปรับแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแต่หลังจากที่จบเกมกับนอริชไปแล้วนะครับมันมีข่าวลือว่าเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายในแคมป์แมนยูก่อนที่ปีศาจแดงนะครับจะยืนยันว่ามีคนภายในเนี่ยติดเชื้อร้ายจริงๆและก็พวกเขาเองก็สั่งปิดแคริงตันสนามซ้อมของสโมสรเป็นชั่วคราวแล้วเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในครั้งนี้ในขณะที่พรีเมียร์ลีกนะครับมีการสั่งเลื่อนเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เบรนท์ฟอร์ดอย่างรวดเร็วทั้งนี้นอกจากมีแข้งแมนยูทั้งสี่คนในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเดอะซันบอกว่าสตาฟบางรายนะครับของปีศาจแดงที่เดินทางไปกับทีมในวันที่ชนะนอริชก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยซึ่งบรรดาคนที่ติดเชื้อกำลังกักตัวอยู่ที่บ้านของพวกเขาและจะไม่สามารถเดินทางมาที่แคริงตันจนกว่าจะถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เดอะซันเสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมที่จะเปิดสนามซ้อมอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นแล้วก็ทำการตรวจนักเตะทุกคนอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งโดยพวกเขานะครับกำลังพิจารณาด้วยว่าจะยื่นอุทธรณ์กับพรีเมียร์ลีกเพื่อขอเลื่อนเกมคิวเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้หรือไม่ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับผลตรวจในวันพุธที่ผ่านมานะครับโดยถ้าเกิดมีคนติดเชื้อเพิ่มนะครับก็มีโอกาสสูงที่ในการพบกับไบรตันในนัดนี้นะครับจะถูกเลื่อนออกไปอีกเช่นเดิมครับ ข่าวต่อมาชัตตันทำนายอนาคตของแมนยูในศึก ยู ซี แอล ในรอบ สิบหก ทีมหลังจากชนแอตเลติโกมาดริดคริสชักตันครับตำนานกองกลางกุหลาบไฟออกโรงทำนายอนาคตของแมนยูนั้นหลังจับฉลากประกบคู่เจอกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายตอนที่ยูฟ่าประกาศให้จับคู่ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะเกิดความผิดพลาดในระบบคอมพิวเตอร์คอบอลส่วนใหญ่คงคิดว่าแมนยูนั้นรอดแล้วเพราะมันต้องเจอกับเปแอสเชที่มีทั้งเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้คอยล่าตาข่ายอยู่แต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเขาจะต้องดวลกับแอตเลติโกมาดริดนะครับที่มีทั้งโชเรสแล้วก็กริซมันน์ชักตันครับกล่าวกับเดลี่เมลว่าผมมั่นใจว่าตอนนี้ราล์ฟ รังนิคกำลังพยายามปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในการฝึกร่วมฝึกซ้อมกับร่วมทีมของตนโดยเฉพาะการขันเกมรับให้มีความแน่นขึ้นกับปลูกฝังปรัชญาการเล่นของแบบ counter pressing ให้กับทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ซึ่งเอาจริงๆแล้วแล้วก็ผมมองว่าพวกเขาค่อนข้างโชคดีเพราะ สองสาม เกมที่ผ่านมาถึงแม้จะเล่นไม่ค่อยดีมากสุดท้ายนะครับก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้สำเร็จนะครับซึ่งนั่นจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าพอถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับในปีหน้าศึก ยู ซี แอล นั้นจะกลับมาเริ่มแข่งขันอีกครั้งหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การนำทัพของรังนิคจะกลายเป็นทีมแบบไหนอาจจะแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าหรืออาจจะอ่อนยวบเยียบลงเพราะมีนักเตะบางคนนะครับเจ็บปวดที่แฮมสตริงเนื่องจากการฝึกซ้อมโคตรโหดนะครับของใครบางคนอย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าพวกเขามีดีพอที่ต่อกรกับแอตเลติโกมาดริดไม่เป็นสองรองอย่างแน่นอนในทุกด้านและหากถามว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในการผ่านเข้ารอบต่อไปคงต้องขอเดิมพันฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้แหละก็มันแน่นอนสิครับผม ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปหากอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ